ขอต้อนรับสู่ The Midnight Room ห้องหลอนตอนเที่ยงคืน ที่ซึ่งทุกความลับ ทุกความกลัว และทุกเงามืดของมนุษย์ จะถูกเปิดเผยเมื่อเวลาเดินผ่านเที่ยงคืน ลองจินตนาการดูสิครับว่าคุณได้กลิ่นเหม็นบางอย่าง มันลอยมาจากใต้ผืนบ้าน กลิ่นเน่าเหมือนเนื้อที่ถูกทิ้งไว้หลายวัน แล้วคุณค่อยๆย่องลงไปดู เปิดฝาไม้ สิ่งที่คุณเห็นคือเนื้อมนุษย์ที่เปื่อยยุ่ย ถูกห่อด้วยถุงพลาสติก นี่ไม่ใช่เรื่องแต่ง นี่คือเรื่องจริงของชายที่แต่งตัวเป็นตัวตลกในงานปาร์ตี้เด็ก แต่ใต้หน้ากากนั้น เขาคือปีศาจ John Wayne Gacy ฆาตกรตัวตลกแห่งอเมริกา ผู้ลวงเด็กหนุ่มกว่า 30 คนไปสู่ความตาย และซ่อนพวกเขาไว้ใต้ผืนบ้านของเขาเอง ชิคาโก ปี 1942 ท่ามกลางเสียงรถรางและโรงงานอุตสาหกรรมที่ส่งเสียงดังไปทั่วเมือง เด็กชายคนหนึ่งลืมตาดูโลกในครอบครัวที่ดูเหมือนธรรมดา พ่อของเขาเป็นชายหัวแข็ง ติดเหล้า ชอบใช้ความรุนแรง เขาเชื่อว่าผู้ชายต้องเข้มแข็ง แต่สิ่งที่เขาทำกับลูกชายคือการดุด่า เหยียดหยาม และทำร้าย John Wayne Gacy เขาเฝ้ารอคำชมจากพ่อเหมือนเด็กทุกคน แต่สิ่งที่ได้รับกลับเป็นคำว่าไม่เอาไหน และหมัดในยามพ่อเมา เมื่อเติบโตขึ้น เกซี่กลับกลายเป็นคนที่ใครๆก็ชื่นชอบ เขาเข้าสังคมเก่ง มีรอยยิ้มจริงใจ พูดเก่ง รู้จักเอาใจคนอื่น เขาทำงานเพื่อสังคม เล่นตลก แต่งชุดตัวตลกแจกของให้เด็กๆ แต่ข้างในรอยยิ้มนั้นมีบางสิ่ง ดำมืดกว่าเงา บางสิ่งที่ไม่มีใครมองเห็น จนกระทั่งมันเริ่มฆ่า ตัวตลกหรือฆาตกรในเงามืด ในเมืองเล็กๆ แถบชานเมืองชิคาโก เด็กๆ มักจะตื่นเต้นทุกครั้งที่เห็นชายคนหนึ่งแต่งชุดตัวตลก เขาเรียกตัวเองว่า Pogo the Clown และเขาก็คือ John Wayne Gacy ไม่มีใครคิดว่าเบื้องหลังรอยยิ้มและการแสดงตลกเหล่านั้น จะมีห้องใต้ดินที่มีกลิ่นเน่าเหม็นของความตาย ในตอนกลางวัน เกซี่เป็นนักธุรกิจ เป็นคนดีของชุมชน แต่ในยามค่ำคืน เขากลายเป็นนักล่า เขามักหลอกล่อเหยื่อ เด็กชายวัยรุ่น ผู้หลงทาง หรือชายหนุ่มเร่ร่อน ด้วยคำสัญญาเรื่องงาน เงิน หรือแม้แต่เพียงมาช่วยซ่อมไฟที่บ้าน แต่เมื่อประตูบ้านปิดลง ก็ไม่มีใครได้เดินออกมาอีกเลย เกซี่จะโชว์มายากล ใช้เชือกมัดข้อมือพวกเขา แล้วหัวเราะเบาๆ พร้อมพูดว่า ตอนนี้นายไม่มีทางหนีแล้ว จากนั้นความโหดเหี้ยมก็เริ่มต้น การทรมาน ข่มขืน แล้วจบด้วยความตายอันเงียบงันใต้บ้านของเขาเอง เพื่อนบ้านเริ่มรู้สึกได้ถึงบางอย่าง กลิ่นเหม็นเน่าที่ลอยมาจากบ้านของเกซี่ไม่เคยหายไป เขาอ้างว่าท่อระบายน้ำมีปัญหาหรือหนูตายใต้ผืนบ้าน แต่กลิ่นนั้นไม่ใช่กลิ่นของท่อหรือหนู มันคือกลิ่นของความตายที่ค่อยๆซึมขึ้นมาจากใต้ผืนไม้ เกซี่ยังคงใช้ชีวิตปกติ เขาเป็นนักธุรกิจท้องถิ่น ถ่ายรูปกับนักการเมือง และแจกจ่ายรอยยิ้ม เหมือนกับว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่ในปี 1978 เหยื่อคนหนึ่งชื่อโรเบิร์ต ไพส์ได้หายตัวไป ครอบครัวแจ้งความและตำรวจเริ่มสอบสวน เมื่อเข้าตรวจค้นบ้านของเกซี่ ตำรวจพบหลักฐานน่าสงสัย กลิ่นเน่า คราบเลือด และร่องรอยของการฝังบางอย่างใต้พื้น เมื่อขุดลงไป สิ่งที่พวกเขาเจอไม่ใช่แค่ศพเดียว แต่คือสุสานใต้บ้าน 29 ศพ ถูกฝังเรียงกันเหมือนของที่หมดค่า ทุกศพคือเด็กชายและวัยรุ่นที่ไม่มีใครตามหา และไม่มีใครรู้ว่าถูกทรมานแค่ไหนก่อนจะสิ้นลมหายใจ บ้านของเกซี่กลายเป็นสถานที่ต้องคำสาป ไม่มีใครกล้าเดินผ่านในยามค่ำคืนอีกเลย เพราะที่นั่นไม่ใช่บ้าน แต่มันคือหลุมศพที่หายใจได้ สารภาพจากปีศาจ 21 ธันวาคม 1978 หลังการสอบสวนยืดเยื้อหลายชั่วโมง John Wayne Gacy ชายผู้ไม่สะทกสะท้านต่อสายตาใคร ในที่สุดก็พูดออกมา คำสารภาพที่เปื้อนเลือด เขายอมรับว่าเป็นคนฆ่าเด็กหนุ่มกว่า 30 คน หลายศพถูกฝังใต้บ้าน บางศพถูกโยนลงแม่น้ำ บางศพไม่มีแม้แต่ชื่อในโลกใบนี้ เขาเล่าวิธีการฆ่าด้วยท่าทางสงบ เหมือนกำลังอธิบายวิธีจัดโต๊ะอาหาร ผมใช้กุญแจมือ บางคนดิ้นแรง บางคนร้องไห้ เขาเล่าอย่างเยือกเย็น โดยไม่มีแม้แต่เงาแห่งความสำนึก เกซี่เรียกการฆ่าแต่ละครั้งว่าการแสดง ตัวตลกในคืนปาร์ตี้กลับกลายเป็นผู้ควบคุมโชว์สยองที่แสดงซ้ำแล้วซ้ำเล่าบนเวทีแห่งความตาย ในปี 1980 เกซี่ถูกตัดสินให้รับโทษประหารชีวิต เขาถูกขังไว้กว่า 14 ปี ก่อนจะถูกฉีดยาพิษจนเสียชีวิตในปี 1994 สุดท้ายตัวตลกก็ถูกปิดม่าน แต่คำถามยังค้างคา เขาคือปีศาจที่เกิดจากความเกลียดชังของพ่อ หรือคือสัตว์ประหลาดที่หลบซ่อนอยู่ใต้หน้ากากของรอยยิ้ม ไม่ว่าเขาจะเป็นอะไรก็ตาม John Wayne Gacy คือตำนานมืดของอเมริกา และเป็นหนึ่งในฆาตกรที่โลกไม่มีวันลืม ใต้รอยยิ้มของตัวตลกอาจมีดวงตาของปีศาจซ่อนอยู่ John Wayne Gacy ไม่ใช่เพียงฆาตกร เขาคือภาพสะท้อนของความมืดที่สังคมไม่อยากมองเห็น คนธรรมดาที่ใช้หน้ากากซ่อนความวิปริต เขาทำให้เรารู้ว่า ความชั่วร้ายไม่ได้มีเขา ไม่ได้มีเขี้ยว แต่อาจสวมชุดสีสดใส และเชิญคุณเข้ามาใกล้ด้วยรอยยิ้ม คืนนี้ถ้าคุณเห็นรอยยิ้มในฝัน จงถามตัวเองให้ดี ว่ามันเป็นรอยยิ้มของความสุข หรือรอยยิ้มของปีศาจที่กำลังรอเหยื่อรายต่อไป ขอขอบคุณที่รับฟัง The Midnight Room ห้องหลอนตอนเที่ยงคืน เรื่องราวจะไม่จบจนกว่าคุณจะหลับตา แล้วเงาจะเริ่มกระซิบอีกครั้ง